สวัสดีครับทุกท่าน เก็บภาพบรรยากาศห้วยสำราญพี่น้องเนาะ บ้านเฮา ตัวนี้อีกพิกัดหนึ่งพี่น้องเนาะ มาเบิ่งอีกพิกัดหนึ่ง อ้าว แล้วติดแล้วนะ ดิ่งๆ แล้ว โอ้ พุ้นนะ มาทันพอดีเลย โอ้ น่าเห็นบ่วะนะ เซียนตัวนี้พิกัดที่สองพี่น้องเนาะ มาหันมาไปอีกพิกัดหนึ่งอยู่อีกโซนหนึ่ง เพิ่นแบ่งกันเป็นโซนพี่น้องเนาะ เซียน ตัวนี้สุปีของเพิ่น ได้พี่น้อง เพิ่นได้อยู่ ปลาเก้ง ปลากำ ปลาหนูเขาพี่น้องบ้านเฮา ปลาห้วยมันแซ่บพี่น้อง หน้ามันใหญ่ เนื้อมันนุ่ม แล้วก็มันนะ เพิ่นกำลังดึงมาอยู่ ติดบ่ ฮะ หนักบ่ กำลังดึงมาอยู่พี่น้องเนาะ พุ้นนะ มาแล้ว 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 นั่น โอ้ ปลาเก้งน้อย โอเค ไม่เป็นไรนะ ได้มาแล้วพุ้นนะ เห็นบ่นะ เอฟซีมาคือเดียวได้เลย เรียบร้อย ใส่เหยื่อพุ้นนะ คืนแฮงพี่น้อง เพิ่นว่าหมู่บ้านนี่ ผู้อยู่เลิกๆ เพิ่นว่า อยู่เลิกๆ มื้อนี้ขึ้นคักแฮงน้ำ ห้วยสำราญบ้านเฮาพี่น้องเนาะ ตัวนี้เหลืออยู่ประมาณวาหนึ่งพี่น้องเนาะ วาหนึ่งมันสิล้นตลิ่ง ล้นบ้านเฮาเอิ้นว่าเอาออกน้ำแกง ตอนนี้มันท่วมป่าเบิดแล้วพี่น้องเนาะ พวกหาเห็ดกลางคืนไต่เห็ดระวังเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันสิขึ้น แล่นบ่ทันเด้พวกหาเห็ด
งูเหลือมใหญ่มาเกี่ยวคอเลย
เออ งูเหลือมใหญ่อีก <laughs> จักสิไปอยู่ไสล่ะ น้ำท่วมป่าเห็ดบ่ได้น้องงูก็ได้ เอ้ย คักแฮง